เพจอีจันนำน้องอุ๋งอิ๋งไปโพสต์ถึงหลังได้รับรางวัล สาม ล้านบาท สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กำลังมาแรงอยู่ณตอนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าปังไม่หยุดจริงๆเลยนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งหมอลำสาวน้อยหน้าใหม่ ซึ่งอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเกือบจะเจ็ดเดือนแล้ว ซึ่งหลังจากเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอิงก็กลายเป็นดาวรุ่งในวงการหมอลำเลยค่ะ น้องอิงสามารถทำรายได้อย่างถล่มทลาย จนสามารถสร้างบ้านหลังละ สองจุดแปด ล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งแอดคิดว่าตอนนี้นะคะ น้องอิงก็ใกล้จะจ่ายเงินที่จะทำบ้านหมดแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาน้องอิงทำงานแทบจะทุกวันเลย มีงานแทบจะทุกวัน เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดังและปังมากๆ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ เป็นวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งในวันนั้นเองนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งสามารถทำมาลัยน้ำใจไปได้ สาม ล้านบาทค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเงินมูลค่ามากมายเลยทีเดียวนะคะ และไม่ได้มีมูลค่าแค่ทางเงินนะคะ แต่ว่ามีมูลค่าทางใจกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ และมีมูลค่าทางใจกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ตั้งใจรวบรวมเงินมาเพื่อเป็นมาลัยน้ำใจให้ของขวัญในวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งบอสโจและซอนุชนะคะ ก็ยังให้เงินของน้องอิ๋งนะคะ เพิ่มอีก หนึ่งล้านบาทนะคะ ซึ่งคิดว่าเป็นมูลค่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าบอสโจและซอนุชเนี่ยตั้งใจมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งการที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะทำมาลัยน้ำใจไปได้ สาม ล้านบาท แล้วก็บอสโจซอนุชยังให้อีก หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ก็กลายเป็นข่าวดังเลยค่ะ ไม่ว่าจะช่องเจ็ดนะคะ หรือเพจหมอลำดังๆต่างๆนะคะ ก็นำน้องอุ๋งอิ๋งไปโพสต์ถึงไปชื่นชมมากมายเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงเพจนี้ด้วยเพจอีจันค่ะ ซึ่งเป็นเพจที่ดังมากๆเลยนะคะ เป็นเพจในการทำข่าวที่ดังมากๆ แอดเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพจอีจันเลยนะคะ ซึ่งอีจันนะคะไม่ได้มีเพียงเพจนะคะ แต่ก็ยังมีรายการนะคะ ทางทีวีด้วยค่ะทุกคน ซึ่งเพจอีจันนะคะได้โพสต์ถึงน้องอิงหลังจากที่น้องอิงได้รับมาลัย สาม ล้านบาทจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ประมาณว่า สุดยอดหมอลำรุ่นใหม่อุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง แห่งวงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ขึ้นเวทีแค่คืนเดียวในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับมาลัยน้ำใจรวมมูลค่าทั้งคืนแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ล้านบาท แถมยังมีเงินพิเศษเป็นของขวัญวันเกิดอีก หนึ่ง ล้านบาทค่ะ เห็นแล้วอยากสมัครร้องเพลงด้วยจังเลย เป็นการชื่นชมน้องอิงจากเพจอีจันนะคะ เรียกได้ว่าน้องอิงเนี่ยดังและปังมากๆเลย จนเพจดังแบบนี้เอาไปโพสต์ถึงค่ะ และก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ ในวันปิดฤดูกาลน้องอิงได้รับความรักจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ และได้รับความรักจากบอสโจและซอนุชอย่างเต็มที่ เป็นเรื่องราวดีๆของน้องอิงในชีวิตของน้องเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนคอย support แล้วก็ให้กำลังใจน้องอิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ